เรามีหลายเทคนิคอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะ จริงๆแล้วก็คืองานเย็บกระเป๋าเป็นงานชิ้นแรก แต่ครูย่นระยะเวลาเป็นการต่อยอดกระเป๋าเนาะ งานเย็บกระเป๋านี้ค่ะ คือเราสอนเทคนิคการเย็บกระเป๋าเนาะแต่ครูไม่ได้บอกว่าต้องไซส์นี้ จริงๆเราต้องเย็บไซส์นี้นะคะ แต่เพียงเพียงตามที่ครูบอกแหละคือเรามีระยะเวลาค่อนข้างจะน้อย เราทำสองชิ้นงาน ทีนี้เราก็ต่อยอดด้วยการอันดับแรกก็คือการ paint ถูกไหมคะ เรา paint ผ้า เรา paint สับปะรดเนาะ เราลอกลายเสร็จเรา paint นั่นคือเทคนิคการ paint paint เสร็จแล้วเรามาเย็บติดลูกปัดก็เป็นงานลูกปัดนะ ถ้าถ้าคิดง่าย ๆ ว่าถ้าใครจะเอาเทคนิคการร้อยลูกปัดไปใช้ ก็จะใช้เทคนิคการร้อยลูกปัดเป็นสองเทคนิคคือเราร้อยแล้วไม่ให้มันหลุดเนาะ อันที่สามก็คือ งาน quilt ใช่ไหมคะ งาน quilt ผ้า งาน quilt ผ้า ก็คือการเย็บเป็นลายเส้นลายเส้นของโดยใช้ด้ายหรือว่าไหมนะคะ ในการลงลวดลาย เพื่อเน้นความเด่นของชิ้นงาน งานที่สี่ก็คือการแอปผ้า การแอปผ้าก็คือการนำรูปแบบการนำรูปต่างๆ ที่มันอยู่อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมาติดบนงานอีกชิ้นหนึ่งก็คือ ใช้วิธีการแอปลงไป เพราะฉะนั้นงานที่ที่เราเรียนในระยะสั้นๆเนี่ยเราได้หลายเทคนิคเลย ครู คาดหวังนะเป็นความคาดหวังว่าตามวัตถุประสงค์ที่จัดของโครงการคือต้องการเพิ่มรายได้ อย่างน้อยชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งอ่ะมันก็จะปรากฏ ในในการในการเพิ่มรายได้ครอบครัวเรา อย่างเช่นว่าเนี่ยกระเป๋าใส่โทรศัพท์อย่างเงี้ย มันดูเป็นงานที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ไหมดูเหมือนจะไม่เท่าไหร่ แต่จริงๆ พอลงมือทำเองมันก็จะมีความซับซ้อนของชิ้นงานแล้วก็ความละเอียด แต่ที่ไหนๆก็คือ cost ของราคาที่เราทำนี่คือเศษผ้า ทุกคนได้นำเศษผ้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์มาเกิดมูลค่า ถามว่าขายได้ไหมขายได้ยังนี่แบบนี้ขายได้แล้วนะคะ บางคนอาจจะไม่ใส่โทรศัพท์หรอก แต่ถ้าเราไปถูกที่ถูกทางถูกตลาด มันก็จะขายได้โดยเฉพาะหน้าโซเชียล เราใช้ออนไลน์มือถือนอกจากการรูดดูนั่นดูนี่แล้วเราสามารถทำการค้าได้นะคะ บางคนทำเล่นแต่ได้จริง เพราะฉะนั้นจากที่เราเรียนกันในสั้น ๆ ตรงนี้ครูครูคิดว่า มันจะทำให้ทุกคนอย่างน้อยที่สุดความสุขแหละ มีความสุขที่ได้ทำงานของตัวเองชอบ มีโซมีสังคมเกิดขึ้นแล้วนะหนึ่งสังคมก็คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คนตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งสังคมที่จะรับงานได้ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องใช้งานประเภทนี้ อย่างเช่นงานของที่ระลึก อย่าลืมแจ้งเข้ามาในกลุ่ม อย่าเพิ่งออกจากกลุ่มนะคะ เพราะว่าครูจะใช้กลุ่มไลน์ในการส่งงาน ใครที่มีสะดวก มีความสะดวก มีเวลาว่าง รับชิ้นงานไป ไปทำแล้วก็จะเกิดรายได้เลย
เรามีรายได้ด้วย
นะคะ อย่าอย่าเพิ่งมองว่ายากก่อน ถ้าเราได้เข้ากลุ่มจริงๆนะครูสมัยมีอะไรจะคุยกับน้องๆไหมคะ เชิญค่ะครูสมัยเนี่ยเจ้าของโครงการ
ค่ะที่ที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็อยู่กันจนถึงแรกจนถึงสุดท้ายค่ะ หวังว่าโอกาสหน้าถ้าเปิดคอร์สอันไหนอีกก็เดี๋ยวเราจะมา
ตัวนี้เป็นการวาดเอง
แล้วก็เดี๋ยว สับปะรดจะมีสองลูกค่ะอีกลูกอยู่ไหนคะ มีลูกโซลูกสูง
อยู่อยู่ที่อ้อย
เย็บอยู่เย็บอยู่
อ๋อมีเรื่องค่ะ นี่คือนะคะ สวยมาก
อ่ะ อันนี้คือเป็นงานพื้นมือนะคะ
งานควินมือค่ะ
อืมหลังจากที่ได้รูปแบบนี้ไปแล้วเราทำไงต่อคะ
แต่มันสวยนะคะ อ่าหลังจากนี้ก็จะไปไปแอปบนผ้าไปตั้งไปเย็บที่ผ้าแล้วก็ใส่ใช้วิธีสอดใยสังเคราะห์ค่ะเนี่ยจะแอปแบบนี้ค่ะไปเย็บเย็บแล้วก็ใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปข้างในเพื่อให้
อืม ทำไมต้องใส่เข้าไปคะ
เพื่อให้มีมิติในการสัมผัสมากขึ้น
อ่าแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะลูกค่ะคะนูนวลเลยนูนลอยค่ะ
อ่า
เห็นไหมคะมันจะนูนขึ้นมา
ไม่ธรรมดา
อ่า นูนลอยค่ะตอนลากเส้นมันจะแน่นไปแต่ว่าเนี่ยสวย สวยใหญ่อืมเนี่ยจะทำใหญ่ก็ได้จะทำมินิก็ได้ทีแรกครูจะให้ห้อยพวงกุญแจแต่ไม่ทันก็เนี่ยค่ะเนี่ยนูนสวยนะคะเห็นไหมคะ
เป็นสามแบบสามมิติ
สามมิติค่ะสัมผัสได้ด้วย ใยนี้มันเป็นใยสังเคราะห์ทีนี้เรา
การ การซักล่ะคะเวลาเอาไปใส่จริง
ซักแล้วมันไม่ยุบกลับมันมันไม่ยุบนะคะมันจะดีกลับขึ้นมาเพราะมันเป็นใยพลาสติกใยสังเคราะห์แบบพลาสติกไม่ใช่ฝ้าย
อ๋อ
เนี่ยค่ะใยเนี้ยใยเนี้ยพอเปียกแล้วมันจะยุบมันแห้งมามันก็ดีดขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเป็นฝ้ายเป็นนุ่นมันจะยุบไปค่อนข้างเยอะ
อ่า